แต่ถ้าเป็นลายมือเจ้าอาจารย์ปิ่นนะครับจะเขียนลายมือกลมและทิ้งระยะห่างหน่อยเขียนตัวแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวมีมีเหรียญอาจารย์ปิ่นไหมครับ
อ่าอันนี้ครับ อ่า อาจารย์ปิ่น ครับอันนี้ก็ได้นะครับ
อ่าผมพยายามจะจะดูความแตกต่างนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับว่าด้านหลังที่เป็นลายมือพ่อน้อยกับพ่อปิ่นจะต่างกันยังไงนะครับ
ใช่ครับ อ่าครับ ครับ ดูฟอนต์ระยะห่างกับระยะเขียนไม่เหมือนกันนะครับในในเบื้องต้นก่อนนะครับ
พ่อปิ่นจะเขียนห่างกัน
ใช่ จะมีช่องไฟเขียนห่าง
อ่ามีช่องไฟ
อ่าแต่พ่อน้อยเนี่ยจะเขียนมีช่องไฟเหมือนกันแต่จะน้อยกว่านะครับช่วงท้ายๆท่านจะเขียนหวัดและติดกัน
ครับ
เพื่อให้ครบบท
อืม อ่า
นะครับท่านจะลงทั้งบททั้งกลางวันกลางคืน
ครับ
นะครับ แต่อาจารย์ปิ่นบางทีก็จะมีทั้งบทกลางวันอย่างเดียว
ครับ
กดกลางคืนอย่างเดียวก็มี
อ่า
นะครับอาจจะมีบทต่อ
ครับ
ขึ้นยะถากลางคืนก่อนแล้วก็มาต่อด้วยบทกลางวันอีกสองตัวแล้วก็ปิดด้วยยันใบพัดอันนี้คือบทของหลวงพ่อปิ่นที่ลงนะครับ
ครับ พ่อปิ่น ครับแต่ถ้าพ่อน้อยนี่คือต้องมีทั้งกลางวันและกลางคืนอยู่ในองค์หนึ่ง
ต้องมี ใช่ครับ ท่านก็เลยจะเขียนหวัดหน่อยเพื่อให้มีพื้นที่ให้ครบนะครับ
ให้ครบ อ๋อ พ่อน้อยตัวหนังสือจะกลม
อ่าใช่ครับ
ๆเนาะจะจะกลมๆนะครับ
อ่าจะโค้งโค้งโค้งกลมหน่อยครับ
ครับผมอ่าใช่ใช่
ครับ
อ่า ภาษาที่ท่านเขียนนี่เป็นภาษาอะไรครับ
เออเป็นภาษาขอมนะครับท่านเขียนขึ้นมานะครับรอบๆ
ครับผม